สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทย เรื่อง Counter Attack วันนี้ขอนำเสนอเล่มที่สองค่ะ ด้วยเพราะ ฉือเฉิงมั่นใจแล้วว่า เขาจะคบกับ สัวเว่ย แม้จะรู้ว่าแท้จริงแล้วสัวเว่ยไม่ได้ใส่ซื่อ แถมยังเจ้าแผนการกว่าที่เขาคาดคิด แต่เขากลับชอบสัวเว่ยตรงนี้ เพราะการได้ดูสัวเว่ยเสแสร้งแกล้งทำบางอย่าง มันทำให้เขาคันในหัวใจยุบยิบอย่างน่าประหลาด ที่สำคัญ เขากลับแยกออกได้ว่า อันไหนคือเรื่องจริงของสัวเว่ย อันไหนคือการเสแสร้ง เช่น การเข้าหาเขา เหตุผลของการเข้าหาของสัวเว่ยอาจจะเสแสร้ง แต่เรื่องที่สัวเว่ยชอบในตัวเขา และรักงูของเขาไม่ต่างจากเขา ฉือเฉิงเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ฉือเฉิงจึงเดินหน้าสุดกำลัง แต่ไม่ว่าสัวเว่ยจะดูชอบเขามากแค่ไหน นัวเนียกัน ยังไม่รังเกียจ แต่ในที่สุดสัวเว่ยก็จะหยุดการแนบชิดไว้เพียงภายนอกเท่านั้น ไม่ยอมให้ฉือเฉิงได้รวมล้ำรวมเป็นหนึ่ง ฉือเฉิงจึงต้องมาหาคนสนิทของสัวเว่ย เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของสัวเว่ย และสั่งการว่าให้คนนั้นทำยังไงก็ได้ ให้สัวเว่ยเปิดใจยอมรับเขาเสียที สั่งให้เพื่อนสนิทของสัวเว่ยกำจัดปมในใจ และแน่นอนว่าเพื่อนสนิทของสัวเว่ยมีหรือจะไม่ทำ เขาออกจะกลัวฉือเฉิงขนาดนั้น เพื่อนสนิทของสัวเว่ยจึงได้วางแผนเตรียมการ จนในที่สุดแล้ว สัวเว่ยก็ตกเป็นของฉือเฉิง ฉือเฉิงกับสัวเว่ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ทั้งที่ตอนแรก สัวเว่ยยังกลัวว่าฉือเฉิงน่าจะพอได้เขาแล้วก็ทิ้งเขาไป แต่กลับกลายเป็นว่าฉือเฉิงเมื่อได้สัวเว่ยแล้ว กลับดูแลรักษาเขามากกว่าเดิม ไม่มีทิ้งขว้าง แถมยังไม่กล้าลงมือหนักๆตามรสนิยมของตัวเอง ที่จะทำให้สัวเว่ยได้เจ็บตัวอีกต่างหาก ที่สำคัญเขาไม่ได้รักแค่สัวเว่ยเท่านั้น แต่เขายังรักไปถึงแม่ของสัวเว่ย ฉือเฉิงจึงได้กลายเป็นหนึ่งในคนที่คุณแม่ของสัวเว่ยเชื่อใจ และไว้ใจ ทำให้ฉือเฉิงไปหาคุณแม่ของสัวเว่ยอยู่หลายครั้ง แถมยังเป็นคนพาไปโรงพยาบาล ทำให้เขาได้รับรู้ว่านอกจากโรคเบาหวานแล้ว คุณแม่ของสัวเว่ยยังมีอีกหลายโรครุมเร้า และหนึ่งในโรคนั้นก็คือโรคมะเร็ง ฉือเฉิงตั้งใจจะบอกเรื่องนี้กับสัวเหวย แต่ว่าคุณแม่ของสัวเหวยกลับขอเอาไว้ เพราะไม่อยากให้สัวเหวยต้องกังวลใจ ฉือเฉิงจึงได้แต่เก็บความลับนี้เอาไว้เพียงผู้เดียว ส่วนเหตุผลน่ะเหรอ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเชื่อฟังคุณแม่ของสัวเหวยขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถทนเห็นสัวเหวยเสียใจได้เช่นกัน และความลับเล็กๆนี้ก็กลายเป็นชนวนเล็กๆของรอยร้าวของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เพราะการอยู่ด้วยกันทุกวันทำให้สัวเหวยรู้ดีว่าตอนนี้ฉือเฉิงกำลังปิดบังบางอย่างจากเขา และเรื่องนั้นสัวเหวยกลับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของวังชั่ว คนรักคนเก่าของฉือเฉิง คนรักเก่าที่จากฉือเฉิงไปนานถึงหกปี คนรักเก่าที่ทิ้งแผลใจเอาไว้ให้กับฉือเฉิงกลับมาประเทศบ้านเกิด การกลับมาของวังชั่วทำให้สัวเหวยร้อนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะนอกจากเขาจะรับรู้ดีว่าฉือเฉิงเคยมีใจให้กับคนรักเก่ามากขนาดไหน ตอนนี้เขากลับรู้แล้วว่าวังชั่วเองก็มีใจให้กับฉือเฉิงมาตลอดเช่นกัน แถมยังคิดที่จะเอาฉือเฉิงกลับไปอีกด้วย หัวสมองของสัวเหวยเลยต้องทำงานอย่างหนัก โดยเพราะว่าตัวเองก็มีเรื่องความลับการเข้าหาฉือเฉิงแต่แรกเช่นกัน ความลับที่ฉือเฉิงไม่เคยรู้ สัวเหวยจึงหวาดกลัวในใจเป็นอย่างมาก กลัวว่าถ้าคนรักเก่าของฉือเฉิงรู้เข้า จะเอาความลับนี้ไปบอกกับฉือเฉิง และเขาก็ไม่อาจคาดคิดเลยว่าฉือเฉิงจะเป็นอย่างไร สัวเว่ยจึงต้องรีบวางแผนกำจัดแฟนเก่าของฉือเฉิงออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่ฉือเฉิงหายตัวไปหรือปิดบังอะไรบางอย่างนั้น เป็นเพราะว่าต้องการปกป้องสัวเว่ยจากเรื่องของแม่ต่างหาก ไม่ได้หายไปหาแฟนเก่าอย่างที่สัวเว่ยคิดกังวล โดยเพราะหวาดกลัวอย่างหนัก สัวเว่ยจึงเข้าหาวังเจิ้นพี่ชายของคนรักเก่าของฉือเฉิง ด้วยสองเหตุผล หนึ่ง เขาคิดว่าวังเจิ้นพี่ชายของวังชั่วเป็นฮีโร่เพราะเก่งเรื่องการต่อสู้ สอง สัวเว่ยต้องการให้ฉือเฉิงได้เดือดเลือดร้อนใจบ้าง และมันก็เป็นไปตามคาด ฉือเฉิงได้ร้อนใจเขาแล้วจริงๆ เขาหึงหวงจริงๆแล้วนะ สัวเว่ยคงต้องโดนลงโทษเสียหน่อยแล้วล่ะ อันนี้ก็จะจบเล่มสองนะคะ หลังจากเล่มหนึ่งได้ปูเรื่องราวได้ปูนิสัยของคนทั้งสองไปแล้ว มาในเล่มสองนี้ เป็นเล่มของการดำเนินมาถึงชีวิตคู่ชีวิตรักช่วงแรกของคนทั้งสอง เพราะรักไม่ได้เกิดจากการตกหลุมรัก แต่เกิดจากการที่ต้องการการแก้แค้น และก็ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้ของคนทั้งสอง จะเริ่มมีรอยร้าวเสียแล้วสิ ยังไงแล้วก็ฝากติดต่อกันในเล่มต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย